22 22ครับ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  បានទេរកទៅថា สีได้ีันะครับโดตะนะครับดนนัครับ้ยชนนดเนี้นะครับกัปตัว่าสีาเฮ้ยี่ามาีเยแล้วนะครับไ่าเรื่องห้เฮ้ยขอบคุณนักเรีทีมครับขอบคุณนักเรียนสอทีมครับครับรจากก้ค มาเจอกันนะครับทุกคนครับพี่ไปครับมาลองมากันครับเย้นี่นี่จังครับดูตัวกันนะครับครับ <laughs>